สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ จินตนาจะนำแนวทาง เป็นแนวทางลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชม เอามาฝากคุณผู้ชมเป็นลาวพัฒนาวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์นี้ค่ะ คุณผู้ชม จะพาคุณผู้ชมม่วนปังให้ได้ค่ะ จินตนามีความรู้สึกมั่นใจค่ะ คุณผู้ชม ที่เขามาเบิ่งแนวทางค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมมีผู้หมานผู้ปังบ่น้อค่ะ ถามข่าวถามข่าวก่อนเด้อ บัดยามเข้าก็บ่ตาม ยามบ่เข้าบัดตามสิว่าอีกล่ะค่ะ คุณผู้ชม แนวทางเดินดีมากค่ะ คุณผู้ชม เสียดายเนาะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมบ่ได้เบิ่งนะคะ ของวันที่ สิบ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาค่ะ มาตามต่อของวันศุกร์ค่ะ คุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาของเซียนอุดรนะคะ เซียนอุดรแล้วก็ของยายนางตำลาวค่ะ คุณผู้ชมไปนำกันนะคะ สองเซียน ยายนางตำลาวแล้วก็เซียนอุดรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะลงรั่วๆให้เบิ่งเลยค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้คล้ายคลึงกันอีกคือเก่าค่ะ เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ จินตนายังซอบอยู่ว่าเอ้าคือมาตรงกันดีแท้ สิบ่เป็นตัวเดียวกันซะบ่ว่าซั่นพร้อมอกพร้อมใจกันเนาะค่ะ ทั้งช่องเลย ยกช่องเลยค่ะ คุณผู้ชมเป็นตาม่วนคักให้ คันแม่นผู้ใดเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ เบิ่งทันค่ะ คุณผู้ชม เข้ามาติดตามเบิ่งค่ะ อัน อยากให้ปังค่ะ คุณผู้ชม อยากให้หมานซุคนค่ะ บ่อยากให้พลาดเนาะค่ะ ในยามมันเข้าแบบนี้เนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่มีไผรู้ได้เนาะ ว่ามันสิเข้าบ่เข้าก็บ่มีไผรู้จั่งซี้นะคะ อยากรู้ให้ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สำหรับคอมเมนต์ สำหรับ อ่า ผู้ที่เข้ามาติดตามนะคะ เพิ่นติดตามแล้วเพิ่นก็บอกว่าติดตามแล้วเด้อว่าซั่นค่ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณด้วยใจเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามใหม่เนาะค่ะเนาะ เข้ามาติดตามแล้วก็อยากให้หมานอยากให้ปังค่ะ คุณผู้ชม คันบ่มักก็บ่แม่นว่าสิมาติดตามง่ายๆเด้อค่ะ มันจะรำคาญเนาะ สิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ย โดยเฉพาะจินตนาค่ะ ถ้าสมมุติเข้าไปเบิ่งอีหยังที่บ่มักจะไม่กดติดตามเลย แต่ถ้าเข้าไปนะคะ เห็นสวยๆ เห็นเว้าม่วนๆนะคะ หรือว่าเห็นอะไรที่น่าสนใจ หรือว่าสิ่งที่เฮามักจั่งซี้น่ะ จั่งกดติดตามเด้อค่ะเนาะ แม่นบ่ค่ะ คุณผู้ชมว่าบ่ แล้วก็เห็นเขามากดติดตามแบบนี้ จินตนาก็ถือว่ามักเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้แนวมักแนวชอบจงสมหวังเด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามเบิ่งค่ะ อ่า จินตนาก็อยากนำแนวทางที่มันแม่นๆดีๆเนาะค่ะ แนวทางที่มันปังๆมาให้คุณผู้ชม แต่มันก็ไม่รู้ค่ะ คุณผู้ชม บ่มีไผรู้ได้เนาะ ถึงคำนวณมาก็จริงค่ะ แต่ว่าบ่มีไผรู้ได้ว่ามันสิเข้าหรือสิบ่เข้าเนาะค่ะ โอ้ย ถ้ารู้ได้สิบอกคุณผู้ชมแบบตัวเดียวคู่เดียวเลยค่ะ บนล่างสิบอกสิเลยเนาะค่ะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ คุณผู้ชม มันเป็นเพียงแนวทางค่ะ แนวทางมาจากการคำนวณค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเฮาเบิ่งเฮาก็มีสติจักหน่อยค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ค่อยไปค่ะ คุณผู้ชม จินตนาบ่เชียร์เด้อค่ะ บ่ บ่ บ่เชียร์ของ อ่า ว่า เฮ้ย ต้องมาเด้ ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะมาซั้นจั่งซี้ จินตนาจะบ่ว่าค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่า เพิ่นให้มาก็คือเพิ่นคำนวณมาแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็จับคู่ให้มาแล้วก็ให้เบิ่งนำกันค่ะ วิเคราะห์ไปนำกันค่ะ คุณผู้ชม ว่าจะได้รู้เนาะว่าเขาไปตรงกับของไผบ่แค่นี้ล่ะค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าไม่มีใครเป็น อ่า ปรมาจารย์เนาะค่ะเนาะ ปรมาจารย์เพิ่นเอิ้นเนาะค่ะ เว้ามันเว้ารั่วมันเว้าติดกันค่ะ คุณผู้ชมมันจะเป็นปรมาจารย์ <laughs> ปรมาจารย์นะคะ มันต้องเว้าแบบชัดเจนจักหน่อยค่ะ คุณผู้ชม ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เสียเวลาเข้ามาเบิ่งแนวทางเนาะค่ะ มาฟังจินตนาจ่ม เป็นหยังคือเว้าเร็วแท้ว่าซั่น โอ้ย อยากเว้าม่วนๆเว้าหวานๆค่ะ คุณผู้ชม มันไปตามอารมณ์คือใดบุ อยากเว้าหวานๆอยู่ค่ะ คันแนวทางเขาดีม่วนดี คุณผู้ชมเบิ่งหลายสิเว้าม่วนๆอยู่ <laughs> เอาค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ ขอให้หมานให้ปังแนวทางลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะร่วมคลิปให้เบิ่งเลยเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ จากนี้ไปค่ะ เอาเข้าไปเบิ่งแนวทางค่ะ ค่ะ เซียนอุดรค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ สิบสาม เดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ เซียนอุดรให้วิ่ง ห้า กับ เจ็ด เลขติดค่ะ เก้าหกศูนย์หนึ่ง เก้าหกศูนย์หนึ่ง ค่ะ เป็นตัววิ่งค่ะ ห้า กับ เจ็ด เป็นตัววิ่งตัวลูดค่ะ แล้วก็ ห้าเก้า หกห้า ศูนย์ห้า หนึ่งห้า เจ็ดเก้า เจ็ดหก ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ไปกลับน้ำค่ะ คุณผู้ชม ห้าเก้า เจ็ดเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด เป็นตัวเน้นของเพิ่นค่ะ เพิ่นเน้นให้นะคะ อ่าค่ะ คุณผู้ชมของเซียนอุดรลาวพัฒนาของวันศุกร์ค่ะ เมื่อวันพฤหัสเอ้ยวันพุธที่ผ่านมาค่ะ วันพุธที่ผ่านมาวิ่งสองตัวเลยค่ะ คุณผู้ชมเข้าตัววิ่งสองตัวค่ะ ก็คือ เก้ากับแปด <coughs> เก้าสามกับเขาจับคู่กันค่ะ แล้วก็จับคู่ให้กับเขาค่ะ คุณผู้ชมเซียนอุดรนะคะ เอาค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เซียนอุดรที่แบ่งปันแนวทางมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เป็นลาวพัฒนาวันศุกร์ เอาไปต่อค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันศุกร์ แล้วก็ของยายนางตำลาวค่ะ เขาหนึ่งแปดตรงๆค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้ อ่า มาตามเบิ่งใหม่ค่ะ ลาวพัฒนายายนางนะคะ ให้วิ่งหกกับสี่ค่ะ คุณผู้ชม วิ่งหกกับสี่ มีหกสี่ สองสี่ หกเจ็ด สี่แปด หกเก้า สี่เก้าค่ะ กันเจ็ดเก้า แล้วก็แปดเก้าค่ะ เจ็ดจะมาบอกค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าวันวันศุกร์เนี่ยส่วนมาก อ่า จะเข้าเลขกำลังวันค่ะ เลขกำลังวันคือหกเนาะค่ะ อ่า เลขกำลังวันคือหก อืม น้อยมากค่ะ บาง บางงวดจะบ่มาหกเนาะ <coughs> แต่คือหน่อยงวดที่จะบ่มาหก ของวันศุกร์ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ทั้งหมดไปกลับบนล่างค่ะ เน้นทุกตัวเลยค่ะคุณผู้ชม โตกันกันเน้นเด้อค่ะ มีทั้งหมดแปดคู่ไปกับบนล่างกับยายนางตำลาวค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาวิ่งหนึ่งกับสี่ค่ะ วิ่งหนึ่งกับสี่ก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด เข้าหนึ่งแปดค่ะ มีเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมหกคู่ ไปกับบนล่างค่ะของยายนางตำลาวค่ะ เอางวดนี้ค่ะคุณผู้ชมเทียบกันกับของ มีตัวใดตรงกันบ้างค่ะ ของเซียนอุดรนะคะ มาเป็นคู่กัน มีตรงกันไหม มีหกหาบ่ตรง ศูนย์ห้าไม่มี สองสี่ไม่มี เจ็ดเก้า มีเจ็ดเก้าตรงกันค่ะ เจ็ดเก้าตรงกัน หกตรงอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่มีหกห้าไม่มีหกสี่ ค่ะ มีหกเจ็ด หกเจ็ดตรงกันค่ะ หกเจ็ดกับหกเก้า เอ้ย หกเจ็ดกับ เอ้ย เจ็ดเก้าค่ะ ตรงกันค่ะ เอางวดนี้ตามต่อค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับแนวทางนะคะ ขอให้มันๆปังๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ